สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนากุมภ์ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel Nillaya Tarot เดี๋ยวเราไปอัปเดตนะคะ Energy ให้กับชาวกุมภ์กันว่าเป็นอย่างไร Temperance กำลังอยู่ในช่วงของการ balance เยียวยาตัวเองอยู่นะคะ The Emperor กำลังเรียกคืน Energy ให้กับตัวเองนะคะ ช่วงนี้นะ เหมือนกับต้องการความเป็นตัวของตัวเองกลับคืนมา อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะเป็นอิสระ จากอะไรบางอย่าง ซับซ้อนเนี่ยต้องการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างให้เด็ดขาดลงไปเนาะ อาจจะเป็นช่วงของการตื่นรู้ของคุณก็ได้นะคะ ว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร แต่เป็นช่วงของการสังเกตการณ์นะ อืม ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น นะ แล้วเราก็จะเป็นช่วงของการที่คิดตัดสินใจไตร่ตรองนั่นเองนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการนิ่งๆ หรือว่าการที่อยู่กับตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะคะ เอาละ นี่ก็คือนะคะใน Energy ของชาวกุมภ์ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู Energy ของเขาคนนั้นบ้างว่าเป็นยังไง Energy เขาคนนั้นของชาวกุมภ์นะคะ King of Swords อืม เป็น Energy ของช่วงนี้เขาดูอาจจะดูเฉยชากับคุณได้นะคะ ดูนิ่งๆ ดูเย็นชาเฉยชา แล้วก็อาจจะมีบางคำพูดบางอย่างนะ ที่อาจจะฟังไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ก็ได้ เขาอยู่ในช่วงของการเยียวยาเหมือนกัน แต่เขายังทำไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ คุณจะทำได้ดีกว่า เขามีความโกรธคุณด้วย แต่ในความโกรธนั้นมันยังมีความต้องการบางอย่างอยู่นะคะ Six of Cups เขามีความคิดถึงคุณ แต่ แต่ในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือน <coughs> มันมีเหมือนมีการลดสถานะกันอะมีความนิ่งเงียบนะ ช่วงนี้อาจจะอยู่ในโหมดของความนิ่งเงียบระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ คุณจะเป็นเอ่อ คุณจะเป็นการนิ่งเงียบแบบลักษณะที่ว่า โอเค ฉันกำลังพิจารณาอะไรบางอย่างอยู่ ใคร่ครวญไตร่ตรองอะไรบางอย่าง เตรียมพร้อมที่จะแบบว่า ตัดสินใจที่จะทำอะไรเนาะ แต่ในความนิ่งเงียบของเขาเนี่ย อืม ก็เป็นเรื่องของการคิดการไตร่ตรองเหมือนกันนะคะ แต่ความนิ่งเงียบของเขามันก็จะดู เศร้าๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แบบเหมือนกับว่า สิ่งที่อยู่ภายนอก แสดงออกภายนอกกับภายในอาจจะค่อนข้างต่างกัน นะคะ ภายนอกจะดูเย็นชา แต่ภายในดูเหมือนว่าจะอ่อนไหวมากเป็นพิเศษ <coughs> คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับใครได้บ้าง มีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็กัน เดี๋ยวเราจะไปดูสถานการณ์และแนวโน้มให้กับ กุมกัน นะคะ สถานการณ์และแนวโน้มของกุมเป็นอย่างไร Seven of Pentacles คิดว่าคุณอยู่ในช่วงของการพิจารณาความสัมพันธ์นี้นะ ในส่วนที่เคยมีความผูกพันกันมาต่างๆนะคะ มันทำให้คุณค่อนข้างที่จะ เสียดายในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มัน เคยลงทุนลงแรงไปอะไรแบบนั้นนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องปัญหาของการ เคยเอาชนะกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็มีการนิ่งเงียบกันไปห่างหาย แต่ก็กลับมาอีก มีการกลับมาได้ ครั้งหนึ่งแล้วนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีในเรื่องของ คือเป็นคนที่เคยรู้จักกันมานานแล้วอะไรแบบนั้น หรือว่าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เคยรู้จักกันมานะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนเก่าคนรักเก่าอะไรแบบนั้นนะนะ King of Swords นี่ไงธาตุลม ที่ผ่านมาดูเขาเย็นชาใส่คุณจริงๆด้วย เขาอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่ไม่ค่อยโอเคด้วยนะ แต่คุณก็รู้ดีว่าคุณยังรักเขาอยู่ คุณยังมีความรักให้เขาอยู่อย่างแน่นอน แต่ถ้าเขาเย็นชามา คุณจะทำอะไร คุณก็คือคงต้อง นิ่งสงบอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นะ ทั้งที่จิตใจก็หวั่นไหวพอสมควร แต่เราก็ต้องทำให้ได้ คุณบอกตัวเองอย่างนั้น คุณต้อง balance ตัวเองให้ได้ จะไม่แบบเสียศูนย์ เสีย สมดุลในตัวเอง คุณยอมรับว่ามันมีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไป แต่ก็ต้องทำใจยอมรับตรงนี้ คุณต้องการการ พูดคุยเคลียร์นะ ให้รู้ ชัดแจ้งไป เขามีความรักให้คุณนะ นี่คือในฝั่งของเขา The Lovers เขามีความรู้สึกว่าคุณกับเขาเจอกันแบบลักษณะพรหมลิขิตให้มาเจอกัน อาจจะเกี่ยวข้องกับมิถุน แล้วก็ธนู เขามีความรักให้คุณแต่เขาต้องเลือก เป็น ทางเลือกในลักษณะที่ว่าอาจจะต้องเลือกความรักกับ สถานการณ์ ในชีวิตของเขานะคะ สิ่งที่คุณต้องการก็คือความรักความโรแมนติก ไม่ใช่ความเฉยชา ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ในที่สุด Oh the sun อืม มันน่าจะเป็นการที่คุณจะได้ค้นพบ อะไรบางอย่าง เพราะจากการที่คุณได้ไปอยู่นิ่งในพื้นที่ของตัวเองปุ๊บเนี่ยนะคะ คุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร หนึ่งในนั้นก็คือความสุข คุณจะได้ค้นพบว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริงในชีวิตคุณ แล้วคุณก็พร้อมที่จะก้าวเดิน นะคะ แล้วก็ ทำให้ดีที่สุดกับสิ่งนั้น แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสุขของคุณคืออะไร แต่คุณกำลังจะมีความสุข เพราะคุณได้ค้นพบแล้วว่า อะไรคือความสุขของคุณนั่นเอง เอาล่ะ นี่ก็คือใน สถานการณ์ของนะคะ ชาวกุม เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่าข้อความในใจของเขา เขาคิดรู้สึกอย่างไร เขาคนนั้นคิดและรู้สึกไงกับกุม บ้างในช่วงนี้ I secretly admire you เขาแอบชื่นชมคุณอยู่ในใจ เนี่ยบอกแล้วเขาสิ่งที่คุณอะเห็นภายนอกเขาอะเขาอาจจะดูนิ่ง ดูแบบเฉยชาอะไรก็ตามอะแต่ภายในอะเขาก็ยังคิดถึงยัง ชื่นชมยังแอบ มีความรู้สึกให้กับคุณอยู่ I'm waiting for your message เขารอข้อความจากคุณ Please don't come any closer I'm just not ready now แต่คุณอย่าได้หา เข้าใกล้เขาในช่วงนี้นะคะไม่ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม เขาก็จะทำนิ่งเฉยคุณใส่ใส่คุณอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็อย่าไปใกล้ เพราะว่าเขาจะแสดง อะไรบางอย่างออกมาว่าเขาไม่พร้อม เขาไม่พร้อมที่จะพูดคุยหรือ ไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรทั้งนั้น แต่ดูสิ ความในใจของเขาทั้งนั้นเลย I love you more than you realize เขารักคุณมากกว่าที่คุณคิด <laughs> เขาเป็นอะไร ทำไมสิ่งที่เขาแสดงออกกับความในใจมันช่าง ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง I feel deeply triggered by you แล้วคุณก็ไปมีอิทธิพลกับเขาด้วยนะคะ ทุกอย่างการกระทำ มีอิทธิพลต่อความคิด ความรู้สึกนะคะ แล้วก็ ความเป็นอยู่ของเขามากๆเลยทีเดียว ต่อไปเราไปดูความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขากัน I wish I could share my good news with you เขาอยากที่จะ แชร์เรื่องราวดีๆเนาะ ให้คุณฟังนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง Finding out the truth crush me มันเหมือนมีความจริงอะไรบางอย่างเปิดเผยนะ และนั่นก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจ My life is not as together as it seems ชีวิตของเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เห็น อืม นี่หน้าเขาแบบเอออาจจะแสดงอีกอย่างหนึ่ง รู้สึกอีกอย่างหนึ่ง I'm afraid to contact you เขากลัวที่จะติดต่อคุณ We need we need to let each other go เขามีความรู้สึกว่าเราคงจำเป็นที่จะต้องปล่อยกันไป เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า เส้นทางแห่งความรักเป็นอย่างไรในช่วงนี้ Take a risk จะมีการเสี่ยง คือความรักครั้งนี้มันอาจจะเหมือนมีความเสี่ยงอะไรบางอย่างนะคะถ้าคุณจะลงเอยกัน Finding the key เนี่ย จะต้องมีการค้นหาคำตอบค้นหาวิธีการแก้ไข แล้วก็มีคนรู้สึกว่า am I good enough ฉันยังไม่ดีพอหรอ หรือฉันมีความรู้สึกว่ายังไม่ดีพอสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ เคยมีประเด็นกันด้วย หรือกำลังที่จะมีการถกเถียงกันนะคะ อย่างซีเรียสเครียดเลยทีเดียว และ screaming inside จะรู้สึกอึดอัดมากๆ อยากที่จะพูดอะไรบางอย่าง แล้วก็พูดไม่ได้เหมือนกับน้ำท่วมปากนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูว่าลักษณะความสัมพันธ์นี้เป็นอย่างไร Breaking the chain ต้องมีการกล้าที่จะเสี่ยงนะคะ อืม เนี่ย take a risk มีการเสี่ยงแล้วก็ถ้าเกิดว่า อาจจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคขัดขวางระหว่างความรักนี้หรือเปล่า แล้วมันต้องต่อสู้ฝ่าฟันอะ Karmic relationship เป็นความสัมพันธ์แบบคู่กรรมนะ ในระยะนี้เผชิญกับความทุกข์ความเสียใจไปก่อน passive aggressive อาจจะมีคนเฉยนิ่ง เย็นชา เพราะต้องการที่จะลงโทษอีกฝ่ายหนึ่ง misunderstanding แล้วก็มีเรื่องของความเข้าใจผิดมาด้วย haunted by your ex นะคะอาจจะมีคนเก่าๆของใครตามมาวุ่นวายหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะ แต่ถ้าเขาเป็นคนเก่าของคุณแน่นอนเขายังตามวนเวียนนั้นออยู่ในจิตใจคุณนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดู Angel อยากจะบอกอะไร ในความสัมพันธ์นี้นะคะคำแนะนำ Chemistry คุณเคยมีเคมีที่ตรงกันมาก ๆ เลยนะ มีความรักความโรแมนติก อย่างมากมายเลยนะคะ Passion โอ้โห เนี่ยมีแต่โรแมนติก passion นะคะเคมีความความรักครั้งนี้เนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกคิดถึงกันหรือเปล่า moment แห่งการอยู่ด้วยกันมันดูมีความสุขมาก ๆ เลยนะคะสอนให้ love yourself first รักตัวเองให้มาก ๆ นะคะในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยานะคะ healing ตัวเองนั่นแหละ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูข้อคิดที่จะให้กับกลุ่มกัน Everything's gonna be okay เดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ Just do it จงทำ <coughs> ในสิ่งที่เราควรจะทำและจงรู้ไว้ว่า you did all your best คุณได้ทำดีที่สุดแล้วที่ผ่านมานั้นนะคะ เอาล่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวในลักษณะแบบนี้ที่เป็นเรื่องราวของคุณเองนะคะ หรือว่าผลลัพธ์ที่เกิดกับคุณเองได้ ติดต่อเข้ามานะคะ หรือว่าอยากจะสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลได้ที่ ไลน์ที่ได้ให้ไว้นั่นเองนะคะ และคอร์สกฎแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดใครคนนั้นให้กลับมารักคุณ เอาละนี่ก็คือนะคะ เรื่องราวทั้งหมด แล้วก็ฝากช่องต่างๆ คุณ สามารถเลื่อนไปดูนะคะ ในช่องใหม่ๆ ที่เราได้ create ขึ้นมานะคะสำหรับคุณนั่นเอง เช่น ช่องในเรื่องของการ นิยายรักไพ่ทาโร่นะคะทำแรนดอมไว้สำหรับคุณด้วย แล้วก็ฝากกดติดตาม ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามในวันนี้เช่นกัน ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ